ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอแนะนำตัวก่อนนะคะดิฉันนะคะ นางสาวอุไรวรรณพงโพนะคะ สำนักงานเกษตรอำเภอสามโก้นะคะจะมาทำสาธิตนะคะ เชื้อ ทริปโตฟาจนะคะ สูตรขยายนะคะ ค่ะ ส่วนผสมนะคะ ก็จะ มีแป้งข้าวโพดนะคะครึ่งกิโลนะคะ เตรียมไปแล้วนะคะ อยู่ที่โต๊ะนะคะ แล้วก็น้ำ10 ลิตรนะคะ แล้วก็หัวเชื้อทริปโตฟาจ20 กรัม ก็เดี๋ยวดูสาธิตนะคะ อุปกรณ์ ขั้นแรกเลยนะคะ เราจากน้ำนะคะ10 ลิตรนะคะ เรา จะเอาน้ำ1 ลิตรเนี่ยค่ะ มาผสมแป้งข้าวโพดก่อนนะคะ คนก่อนและที่9 ลิตรนะคะ ตอนนี้กำลังต้มน้ำนะคะ อยู่พอเดือดนะคะค่ะ อันนี้เดี๋ยวสาธิตเลยนะคะ นำแป้งนะคะลงไปในน้ำ1 ลิตรนะคะ แป้งข้าวโพดนะคะ แล้วก็คนให้ละลายนะคะไอ้คนให้ละลายค่ะ
เหมือนชงนมลูกอะคะ
ใช่ค่ะ
เป็นนางสาวอย่าไปแซวเขาสิคะ เป็นนางสาว
แซวกันมาก ค่ะ คนจนให้แป้งละลายนะคะ เป็นน้ำเดียวกันนะคะ ไม่ให้แป้งเป็นก้อนนะคะ ให้แป้งละลายอะค่ะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวเป็น ถ้าเป็นก้อนนะคะ ถ้าไปโดนความร้อนนะคะ มันก็จะแบบ เป็นแป้งเปียกอะค่ะแทนมันจะไม่ละลายนะคะ ชัยโยนะคะ ค่ะ ก็คือเอาน้ำ9 ลิตรนะคะ พอเดือดนะคะ และเราได้น้ำมาแล้วอะค่ะ แล้วเราจะค่อยๆเทนะคะ แป้งนะคะ ที่เราละลายน้ำอะค่ะ1 ลิตรนะคะ เทลงไปนะคะ พร้อม ทั้งหมดนะคะ แล้วคนต่ออีกประมาณ 1-2 นาทีนะคะ แล้วก็ปิดฝาหม้อนะคะ แล้วก็ยกลงวางไว้ที่ไร้ลมนะคะ รอให้เย็นนะคะ ไม่ให้มีลมเข้าอะค่ะ ค่ะนะคะ ค่ะ ไล่ลม
เจ้าหน้าที่ที่เป็นผู้หญิงนะ เวลาออกมา present เนี่ยหลีกเลี่ยง คำว่าอ้านะ ผู้ชายอ้าได้แต่ผู้หญิงห้าม เอาอย่างอื่นแทน ถ้านึกไม่ออกหายใจ
ทำไมต้องค่อยๆเทเลยคะเทพรวดเดียวเลยได้ปะ
ก็ เวลาเราเทลงไปนะคะ ค่อยๆเทลงไปเพราะน้ำอ่ะมันร้อน แล้ว ค่ะ มันจะได้ละลายเลย ก็เข้าใจแล้ว เหมือนราดหน้านะคะ
แต่เราเทไปแล้วไม่ได้คนอย่างเงี้ยมัน
ใช่ค่ะ เพราะว่าแป้งมันตก ตะกอนอยู่อะค่ะ ค่ะ แล้วก็นะคะ อุณหภูมินะคะไม่เกิน30องศานะคะแล้วก็โรยหัวเชื้อนะคะทิโตฟาดนะคะประมาณ20กรัมลงไปคนให้กระจายจนทั่วนะคะแล้วก็ปิดฝาหม้อ
แล้วเราโรยตอนร้อนๆไม่ได้
หัวเชื้อมันจะ
เราโรยไปเลยได้ไหม น้ำเดือดๆอย่างเงี้ยเอาหัวเชื้อโรยไปเลยได้ไหม ขี้เกียจรออ่ะ
หัวเชื้อมันจะตายอะค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ ก็หมักไว้นะคะ14วันนะคะแล้วก็นำมาใช้นะคะแล้วก็ก่อนแบ่งบรรจุหรือก่อนนำไปใช้เนี่ย ต้องคนหรือเขย่าให้หัวเชื้อกระจายตัว จน ให้กระจายตัวก่อนนะคะแล้วถึงนำไปใช้นะคะก็ฉีดพ่นนะคะ140ค่ะโทษทีค่ะ ฉีด ติดทุกทีเลย นะ ฉีดพ่นนะคะ100 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรนะคะฉีดตอนเย็นนะคะที่แบบแสงแดดไม่มากนะคะก็คล้ายๆเราไปฉีดเชื้อราบิวเวอเรียนะคะค่ะฉีดช่วงเย็นนะคะถ้าแดดเยอะเชื้อมันจะตายนะคะก็อันนี้นะคะกำจัดศัตรูพืชนะคะอาทิเช่นนะคะเพลี้ยอ่อนเพลี้ยแป้งเพลี้ยไฟไรแดงนะคะแมลงหวี่ขาวนะคะเพลี้ยกระโดดนะคะแล้วก็เพลี้ยจักจั่นหนอนกอหนอนห่อใบนะคะแมลงสิงแมลงหล่าแล้วก็ด้วงหมักผักนะคะ และทั้งช่วงตัวอ่อนและตัวแก่นะคะอันนี้ก็ สูตรนี้ก็สามารถทำลาย เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลได้ด้วยนะคะค่ะและตัวไข่ของมันด้วยอะค่ะอันนี้ช่วงรอ จดเสร็จเรียบร้อยยังอะค่ะ ใช้ได้อะค่ะ
แล้วใช้ให้หมดเลยไหมคะ14 วันเนี่ย
ก็
หรือเก็บได้อีก
ยังไม่ได้ทดลองค่ะนะคะที่เรา10 ลิตรน้ำ10 ลิตรแล้วก็แป้งนะคะได้แล้วนะคะตอนนี้พอดีว่า มันร้อนนะคะเพราะว่า เราต้องใส่ เชื้อหัวเชื้อราทิปโตฟาดเนี่ยมันต้องรอให้แป้งในเนี่ยค่ะเย็นซะก่อนไม่งั้นเดี๋ยวเชื้อมันจะตายนะคะค่ะก็เดี๋ยวทานข้าวอะไรให้เสร็จก่อนนะคะแล้วมาดูอีกทีว่ามันเย็นพอที่จะใส่สารทิปโตฟาดได้หรือยังนะคะแล้วก็บรรจุใส่ภาชนะนะคะแล้วก็ หมักไว้14 วันค่ะ
ใส่ขวดใช่ไหม
ใส่บรรจุใส่ขวด
น้ำขวด
ได้ค่ะ ได้ค่ะเดี๋ยวให้อาจารย์เสริมอีกหน่อยค่ะ
คือบางทีพ่อบ้านเนี่ยไปเอาหม้อแม่บ้านมาใช่ไหม พอต้มแป้งเสร็จปุ๊บก็ถ่ายออกเลยหาถังอะไรมาต่างหากไอ้ถังนั้นต้องทนความร้อนนะพอจะใส่พลาสติกนี้เดี๋ยวมันยุบ ทำไมทนร้อนเดี๋ยวมันยุบไปใส่ถัง ถังสีถังอะไรได้ร้อนๆเทไปเลยแล้วก็ผูกหาผ้าพลาสติกผูก เอาไว้แค่นั้นเองแล้วก็เอาหม้อล้างให้สะอาดคืนแม่บ้านเข้าไปไม่งั้นก็จะด่าเรา14 วัน เนาะ เชื้อเนี่ย จะเดิน30 องศาถ้าเกินกว่านั้นเนี่ยเชื้อมันจะอ่อน ถ้าร้อนมาก35 องศาตายหมดเลย ไม่เดิน อันนี้ต้องใช้อุณหภูมิเย็นๆเวลาเขาไปงอกก็ต้องอาศัยความชื้น ฉีดถูกใบข้าวอยู่ยอดข้าวเนี่ยเชื้อตายไหม ตายไหม ตายไม่ตาย อะไรนะ ตายไหม ไม่รู้ตายไม่ตายไม่รู้ <laughs> เอามีคำถามอะไรไหมครับ พอน้ำหล่อมก็จะ
ถ้าไปเราไปฉีดในแปลงนา
ครับ
ขยาย
ไปขยายมันมีอาหารอะไรในแปลงนาล่ะมันกินแป้ง ยกเว้นแต่มันเจอพวก แมลงด้วยกันเกาะติดอย่างนี้ ฉีดถูกแมงมุมตายไหม ได้ตัวห้ามตัวเบียนเราไม่แย่นะ ว่าไง ถ้าโดนจังๆนะแมงมุมก็เสร็จ แต่โดยมาก ไอ้อย่างแมลงที่บินมาแมงเต่าแมงอะไรที่เป็นตัวห้ามตัวเบียน เวลาเราฉีดมันก็หนีไป แมงปอเนี่ยไม่โดนหรอก แต่จะมีก็มีแมงมุมแต่ว่าต้องโดนจังๆ ถ้าโดนจังๆเชื้อมันเข้าไปถูกตัวมันเมื่อไหร่ซึมเข้าไปเมื่อไหร่มันก็ตายแต่โดยมากแมงมุมมันอยู่สูงนะ ไอ้เชื้อเนี่ยมันสปอร์มันจะงอกเนี่ยมันต้องอาศัยความชื้น เพราะฉะนั้นฉีดไปแล้ว ไอ้ที่เพี้ยกระโดดสีตามันอยู่แถวใกล้ๆน้ำมันก็ เชื้อนี้ก็จะเดินอาศัยความชื้น ถ้าแห้งมันไม่โตทีนี้ที่บอกสิ่งมีชีวิตทั้งหลาย ดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยอาหารและสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสมในหลักนี้ใช้ได้ตลอดไปเลย ทั้งทุกเรื่องเลย เราต้องรู้ว่าเฮ้ยปลูกข้าวอะไรคืออาหารของข้าว ชาวนาส่วนใหญ่ไม่รู้สองอะไรคือสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสมถ้ารู้นะเขาไม่ใส่สามถัง ใช่ไหม แต่ว่าทำไมชาวนานี่ต้องสอนให้ปลูกผักเนาะ ถ้าผักมันไม่ทิวออกไม่ได้กิน แต่ทีข้าวเนี่ยผมก็บอกหว่านสามถังได้ไม่มีปัญหาเลยพอข้าวอายุ20 วันเดินถอนเลย เดินถอนจัดระยะ ก็จะใช้เทคนิคนี้นะครับที่หนองแซงไปกับลูกศิษย์ไปญี่ปุ่นไปดูเครื่องเรียกเครื่องแถกหญ้า8แถว เราจะหว่านข้าว5 กิโลนี่แหละ มันก็จะห่างกัน9 เซนบ้าง10 เซนบ้าง เสร็จแล้วเวลาข้าวอายุ20 วันเนี่ยเราจะเอารถเนี่ยลงไปจัดแถว30 เซน ไปทางยาว ตัดทางขวาง เพราะฉะนั้นหญ้าที่มันขึ้นอยู่ในแถว30 เซนระหว่าง30 เซนถูกจัดการเสร็จเรียบร้อยมันก็จะมีหญ้าอยู่ในแถวของต้นข้าวถึงเวลานั้นเดินถอนได้ไม่ยาก เราก็จะทำนาโดยไม่ต้องใช้ยาฆ่าหญ้าแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเราสอนไปอย่างที่นี่ว่ากำจัดหญ้าเข้าดินโดยวิธีใดสอนไปแล้วไม่ใช่หรอ สอนแล้ว หนึ่งใช้วิธีย่ำนี่ก็หมายความว่าเกี่ยวข้าวเสร็จเอาจุลินทรีย์เอาสารปรับปรุงดินนาหวานฉีดทับจุลินทรีย์เอาน้ำเข้าแล้วก็ใช้วิธีย่ำกับตีหรือปั่นนี่คนละวิธี ถ้าใครยังใช้วิธีตีดินหรือปั่น อันนี้ต้องหมักฟางก่อนไม่งั้นรถมันไม่มาอย่างของใครที่เรายี่รถนะ ฮะ ป้ากังวล เหลือง่ายๆเหลือตอนนี้ของผู้ใหญ่ของท่านอาจารย์ด็อกเตอร์นี่ก็เหมือนกัน มีฟางอยู่ซึ่ง เรียกรถมาเขามีฟางอยู่เขาไม่มาแล้วรถมันติดตีไม่ได้เราก็หมักฟางซะก่อน ฟางก็หายไปเหลือแต่ตอซังสด แต่ตอนที่ตีเนี่ยพลาดท่าเวลาจะตีฟางสดหรือตีหญ้าสดลงไปในแปลงนาเนี่ย น้ำคลุกคลิก ถ้าน้ำเยอะมันก็เด้งขึ้นแล้วเมื่อไหร่มันจะจบอ่ะ ใช่ไหมน้ำคลุกคลิกเดี๋ยววันหลังจะเอาหนังมาฉายให้ดูตีฟางสดทำยังไง